ตำรวจแสนสุขจับอาวุธสงครามรับปีใหม่ ปืนอาก้าพร้อมปืนชนิดต่างๆเพียบสารภาพสั่งซื้อทางโซเชียลเพราะชื่นชอบเป็นการส่วนตัว เมื่อเวลา 10 นาฬิกา ที่สถานีตำรวจภูธรแสนสุข พันตำรวจเอกโสรสเอี่ยมสะอาดรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีพันตำรวจเอกพัฒนารอบรู้ผู้กำกับสภ.แสนสุขร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมนายนันทวุฒิหรือว่าตุ้ยภาชนะอายุ 37 ปีอยู่ในหมู่บ้านแกรนด์วัลเล่หมู่ที่ 3 ตำบลเหมืองอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยของกลางอาวุธปืนอาก้า1กระบอกปืนยาวไทยประดิษฐ์ขนาด.22 1กระบอกปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์แบบหักลำกล้อง1กระบอกปืนปากกาไทยประดิษฐ์ขนาด.38 1กระบอกปืนยาวบีบีกัน2กระบอกปืนสั้นบีบีกัน2กระบอกปืนสั้นแบบลิงก์กันจำนวน1กระบอกกระสุนปืนลูกซอง24นัดกระสุนปืนขนาด45มิลลิเมตร50นัดกระสุนปืนขนาด.38 50นัดกระสุนปืน9มิลลิเมตร2นัดกระสุนปืน.22 66นัดกระสุนปืนแบลงกัน9มิลลิเมตร36นัดกระสุนดัมมี่ 5.56 มิลลิเมตร8นัดเสื้อเกราะ3ตัวกัญชาพร้อมอุปกรณ์การเสพ จึงได้ตั้งข้อกล่าวหาครอบครองอาวุธปืนที่ไม่สามารถอนุญาตให้ครอบครองได้และควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีต่อไป สำหรับการจับกุมในครั้งนี้ตำรวจได้สืบทราบมาว่าได้มีการสั่งซื้ออาวุธปืนผ่านโลกโซเชียลจึงได้ขอออกหมายจับจากศาลจังหวัดชลบุรีหลังจากนั้นได้บูรณาการระหว่างสถานีตำรวจภูธรแสนสุขตำรวจท่องเที่ยว3กองกำกับการ1ได้เข้าค้นบ้านเลขที่ 119/108 หมู่บ้านแกรนด์วัลเล่หมู่ที่ 3 ตำบลเหมืองจนกระทั่งพบของกลางดังกล่าว จากการสอบสวนนายนันทวุฒิได้ให้ความว่าอาวุธปืนที่จับได้ในครั้งนี้ได้มีการสั่งซื้อผ่านโลกโซเชียลหลังจากนั้นได้ประสานงานส่วนตัวกับผู้ขายและใช้อาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนจำนวนดังกล่าวสำหรับอาวุธปืนทั้งหมดที่จับกุมนั้นในครั้งนี้ต้องการซื้อมาเพื่อสะสมไว้ไม่ได้นำไปก่อเหตุแต่อย่างใดเพราะเป็นความชื่นชอบส่วนตัวซึ่งทางตำรวจจะได้ขยายผลเพื่อ หาผู้นำอาวุธสงครามรวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน